เจออีกแล้ว เจ้าหน้าที่บุกโกดังตลาดโรงเกลือ ลอบส่งเน็ตข้ามฝั่งกัมพูชา ห่างชายแดนแค่ 50 เมตร ตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว บุกตรวจค้นโกดังต้องสงสัยในพื้นที่ตลาดโรงเกลือ อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว หลังพบพฤติกรรมการลักลอบส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตข้ามฝั่งไปยังประเทศกัมพูชา ปฏิบัติการครั้งนี้เป็นความร่วมมือกันระหว่างตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว กองกำลังบูรพา สำนักงานกสทช ศูนย์ต่อต้านอาชญากรรมออนไลน์ รวมถึงผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต AIS T Broadband Fiber T โดยนำหมายศาลเข้าตรวจค้นโกดังต้องสงสัย หลังได้รับเบาะแสจากประชาชน และตรวจพบรูปแบบการใช้งานอินเทอร์เน็ตผิดปกติ จากการตรวจค้นพบอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์การกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ต ที่ถูกดัดแปลงเพื่อนำส่งสัญญาณข้ามประเทศ มีการติดตั้งระบบ VPN รวมถึงอุปกรณ์เชื่อมต่อไปยังต่างประเทศ เข้าข่ายการลักลอบการใช้บริการอินเทอร์เน็ตผิดกฎหมาย เจ้าหน้าที่จึงมีคำสั่งระงับสัญญาณอินเทอร์เน็ตทั้งหมด และตรวจยึดอุปกรณ์ไว้เป็นของกลาง ตำรวจเปิดเผยว่าปฏิบัติการครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากฝั่งไทยไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งอาจนำไปใช้ในขบวนการอาชญากรรมออนไลน์ เบื้องต้นพบจุดต้องสงสัย 7 จุด โดยจุดแรกอยู่ในโกดังหมายเลข 8A/10 ห่างจากแนวชายแดนประมาณ 50 เมตร พบอุปกรณ์ส่งสัญญาณไร้สายระยะไกล หันหน้าไปยังฝั่งประเทศกัมพูชาอย่างชัดเจน ส่วนจุดที่ 2 ถึงจุดที่ 7 อยู่ห่างชายแดนประมาณ 2-3 กิโลเมตร พบอุปกรณ์ส่งสัญญาณระยะไกลทั้งหมด 6 ชุด ซึ่งไม่มีการขออนุญาตใช้งานอย่างถูกต้อง ขณะนี้กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB อยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน ตรวจสอบผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด และจะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด ทางด้าน AIS T Broadband Fiber T ยืนยันว่าจะเดินหน้าร่วมมือกับหน่วยงานความมั่นคงอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันการนำเครือข่ายอินเทอร์เน็ตไปใช้ในกิจกรรมผิดกฎหมาย และสลัดแก๊งอาชญากรรมออนไลน์ในพื้นที่ชายแดนอย่างจริงจัง
จังหวัดสระแก้วนะครับ
นานแล้ว 2 ปีแล้ว
มาใส่ แล้วเขาแพ็คของ เพื่อแบบรับออเดอร์
9/69 นะครับ ลงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2569 นะครับ
สองโกดังใช่ไหมตอนนี้ใช่ครับ อันนี้มังกรเล้าชาย
เป็นไปได้ไหมเพราะว่ามันเป็นสัญญาณไวไฟแต่เป็นย่านเดียวกัน
พี่ แป๊บหนึ่งนี่จะเป็นลมหรือไง?